ครับผมบุรินทร์ ภูวิสุทธิ์นะครับจากค่าย Music Move นะครับก็อยากจะเข้ามาขอบพระคุณคุณหมอคุณพยาบาล และก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกๆท่านนะฮะที่เป็นเหมือนซูเปอร์ฮีโร่ของพวกเราในตอนนี้เลย เสียสละตัวเองมากๆ ต้องขอบพระคุณมากๆนะฮะสิ่งที่พวกเราทำได้ก็คือจะอยู่บ้านเพื่อคุณหมอนะฮะก็หวังว่า สิ่งร้ายๆเหล่านี้จะหายไปอย่างรวดเร็ว และจะกลับมาสู่สภาพปกติทุกๆคนนะครับ ก็ขออวยพรให้คุณหมอปลอดภัยนะครับ และก็ทุกๆท่านปลอดภัยด้วยครับ
สวัสดีค่ะ เอิร์ธพัทรวีจาก Music Move Records ค่ะ อยากจะให้กำลังใจนะคะ บุคลากรการแพทย์นะคะ คุณหมอแล้วก็พยาบาลทุกๆคนนะคะ อยากจะบอกว่าทุกคนก็คือฮีโร่ของพวกเรานะคะ ก็อยากให้สู้ๆกับการทำงานนะคะ ถ้าเหนื่อยก็พักบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำเอลิสจาก Music Move Records นะคะและน้ำก็ขอเป็นกำลังใจให้กับหน่วยงานทางการแพทย์นะคะไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลแล้วก็ทีมงานทั้งหมดนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากที่ช่วยกันทำงานเพื่อให้พวกเรานั้นปลอดภัยแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะน้ำหวังว่าทุกคนจะดูแลสุขภาพแล้วก็ปลอดภัยกันทุกคนนะคะ พักผ่อนเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะ ตาลเอลิสจากค่าย Music Move Record นะคะ ค่ะ ตาลขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับหน่วยงานคุณหมอและพยาบาลทุกท่านนะคะ ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อย่างหนักเพื่อพวกเราทุกคนในช่วงนี้นะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยจริงๆค่ะ
สวัสดีค่ะ เอิงเอลิสจาก Music Move Record นะคะ ขอให้กำลังใจนะคะ คุณหมอแล้วก็คุณพยาบาลทุกๆคนนะคะ ที่ทำหน้าที่อยู่ตอนนี้นะคะ รู้ว่าทุกคนเหนื่อยมากๆ แล้วก็ทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ แล้วก็ ให้ทุกคนเนี่ยอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ คุณหมอแล้วก็คุณพยาบาลทุกคนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกหวายเอลิสจาก Music Move Record ค่ะ อยากเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนนะคะ ที่เสียสละดูแลพวกเรา แล้วก็ทุกคนเหนื่อยมากหนูเข้าใจแต่ว่าขอบคุณจริงๆค่ะ ที่คอยดูแลพวกเราเป็นอย่างดี สู้ๆนะคะ
สวัสดีครับ ผมแหนมรณเดชนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับนะครับ ขอบคุณจากใจนะครับ เพราะว่า ได้รับหน้าที่ที่เสียสละอย่างมากก็คือทางโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ทาง คุณหมอ คุณพยาบาลนะครับบุรุษพยาบาลหรือว่าเจ้าหน้าที่ต่างๆที่ดูแลผู้ป่วยนะครับ เพราะว่า คุณต้องดูแล ผู้ป่วยแล้วก็กลับบ้านไม่ได้ด้วย เพราะว่าคุณอยู่กับ คนไข้ เพราะฉะนั้นเสี่ยง เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่กล้าที่จะกลับไป ที่บ้านตัวเองนะครับ เพราะว่ามันเสี่ยงกับครอบครัวเขาด้วยนะครับ ซึ่ง ผมขอให้กำลังใจนะครับ คุณหมอและ คุณพยาบาลและเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านนะครับ ที่ ดูแลผู้ป่วยอยู่ตอนนี้นะครับ ผมอยากจะให้กำลังใจนะครับ แล้วขอให้ มีพลังสู้ๆต่อเพื่อพวกเรา แล้วก็พวกเราจะทำเต็มที่นะครับ ที่สามารถที่จะช่วย ไม่มากก็น้อยนะครับก็ไม่ว่าจะบริจาคหรือว่าจะช่วย สนับสนุนในในในด้านอื่นๆนะครับก็ยังไงก็จะช่วยกันเต็มที่นะครับขอขอบคุณทาง คุณหมอคุณพยาบาลแล้วก็ทางโรงพยาบาลทุกๆแห่งด้วยนะครับและขอเป็นกำลังใจให้ผู้ป่วยด้วยนะครับยังไง โรคนี้ไม่ได้หนักหนาขนาดนั้นแต่ว่า เราก็ต้องใจสู้แล้วก็ทำตามที่คุณหมอสั่งนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะหายสูงมากอยู่แล้วครับ
สวัสดีครับ ผมวีดิโก้จากค่าย Music Move Record นะครับ ผมอยากจะให้กำลังใจทีมแพทย์พยาบาลและคุณหมอทุกๆคนนะครับ ที่ตอนนี้นะครับเป็นด่านหน้าให้กับพวกเรานะครับ ก็อยากให้ ทีมแพทย์พยาบาลคุณหมอทุกคนนะครับ ก็สู้ๆนะครับ ผมเชื่อว่าฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอนะครับ สู้ๆนะครับผม
สำหรับคุณหมอและคุณพยาบาลนะคะ ขวัญขอบคุณทุกๆการทำงานที่เสียสละเวลาดูแลพวกเรานะคะ ทุกคนคงเหนื่อยมาก คงเครียดมาก ส่งยิ้มให้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะ
สวัสดีครับ ผมโดนัทอิดิโก้จากค่าย Music Move Record นะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทีมแพทย์นะครับ คุณหมอและพยาบาลนะครับ ที่กำลังรับมือกับสถานการณ์นี้นะครับ ขอให้ สู้ๆนะครับผม พวกเราเป็นกำลังใจให้นะครับผม
สวัสดีครับ ผมหนึ่งนะครับ นักร้องนำวง อี ที ซี สังกัดค่าย Music Move Record นะครับ ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับ ทีมแพทย์ทีมพยาบาล ทีมคุณหมอนะครับ ที่น่าจะเป็นหน่วยงานที่ต้องเสี่ยงที่สุด แต่ว่าเสียสละมากที่สุดนะครับ เพื่อที่จะช่วยเหลือพวกเราทั้งประเทศเลยนะครับ ทุกๆจังหวัดเลยก็ถือว่าเป็นหน่วยงานที่ รับผิดชอบแทนพวกเราทุกคนนะครับ แล้วก็รับผิดชอบชีวิตของพวกเราทุกคนด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไข้เองที่ติดเชื้อ หรือว่าคนที่เสี่ยงจะติดเชื้อไหนจะมีคนไข้ปกติอีกนะครับ ดังนั้นช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่เหนื่อยที่สุดของทีมแพทย์ทีมพยาบาลทุกๆคนนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ
สวัสดีครับ ผมโซ่ครับ มือคีย์บอร์ดของ อี ที ซี ครับสำหรับหมอพยาบาลนะครับ ทีมงานการแพทย์สงครามครั้งนี้ถือว่าใหญ่หลวงที่สุดเลย เราจะชนะมันไม่ได้ด้วยกองกำลังนะครับ